หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อน มรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด รากเดิมที่เสริมให้รุ่งเรือง นั่นคือเมืองที่บรรพชนสร้างไว้ ความงดงามทุกอย่างล้ำค่าทางใจ อย่าลืมไปลองทบทวนอดีต วันวานจะสอนเป็นบทเรียน โลกจะเวียนหมุนไปให้เราปรับใช้ คนรุ่นเดิมสร้างแนวให้คนรุ่นใหม่ ต่างยุคต่างคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อน มรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด
แพร่ง เป็นคำที่ใช้เรียกทางแยก ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายทาง อย่างที่มักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่าทางสามแพร่ง ความเชื่อโบราณเล่าขานกันว่า สามแพร่ง เป็นแหล่งสัมภเวสี คือทางผีผ่าน สถานที่ซึ่งในทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่เป็นมงคล แต่ชุมชนย่านสามแพร่งแห่งเดียวในเมืองไทย ที่ยังคงใช้คำว่าแพร่ง เพื่อแสดงอาณาเขตของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ มาตั้งแต่เมื่อสมัยหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้ว จวบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เป็นสถานที่ที่มีความหมายถึงถนนสามสาย ที่ตัดจากถนนตะนาว ทอดยาวไปออกถนนอัสดาง ตรงข้ามคลองคูเมืองเดิม ซึ่งประกอบไปด้วย ถนนแพร่งภูธร ถนนแพร่งนารา และถนนแพร่งสรรพศาสตร์ โดยชื่อถนนทั้งสามแพร่งแห่งนี้ มีที่มาจากมงคลพระนามของเจ้าแห่งแพร่งสามพระองค์ ที่ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งเคยมีวังหลังใหญ่ที่ประทับอยู่ในย่านนี้ โดยที่แพร่งภูธรในอดีตกาลเก่าก่อน เป็นที่ตั้งของวังในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูทะเรศธำรงศักดิ์ พระผู้เป็นต้นราชสกุลทวีวงศ์ พระองค์ทรงรับราชการ ฉลองพระเดชพระคุณในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงนครบาล หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในยุคปัจจุบันนี้ ส่วนแพร่งนารา มีที่มาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ซึ่งทรงเป็นอัครศิลปินต้นราชสกุลวรวรรณ ผู้สร้างสรรค์ละครร้องของไทยแบบสมัยใหม่ในสไตล์โอเปร่าให้เกิดขึ้นมาเป็นครั้งแรก และแพร่งสรรพศาสตร์ มีที่มาจากต้นราชสกุลทองแถม นั่นก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ เสด็จในกรม ผู้ทรงนิยมชมชอบ และรอบรู้เรื่องการช่าง อีกทั้งยังปรีชาชาญด้านสรรพศาสตร์ด้านต่างๆ จนได้รับการตั้งสมญาว่า ดุก หมายถึงดยุก ขุนนางชั้นสูงของยุโรป ซึ่งแตกฉานทางด้านสรรพวิชาระดับมหาเมธี นี่คือที่มาของสามแพร่ง แหล่งสำคัญที่ในปัจจุบัน เป็นดั่งสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอดีตอันรุ่งเรือง ของเมืองที่มีชื่อเป็นมงคลนามจากสามเจ้าแห่งสามวัง
กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์เนี่ยท่านก็เป็นพระเจ้าลูกเธอในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะแต่ว่ามาทรงรับราชการในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการสถาปนาเรียกว่าสถาปนาให้ทรงกรมทรงกรมก็หมายถึงว่าการเลื่อนพระอิสริยยศอย่างในคำประกาศของกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์เนี่ยพระท่านทรงกรมครั้งเดียวพระชนษาแค่สี่สิบสองพรรษาก็สิ้นพระชนม์นะคะในคำประกาศก็บอกว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ช่วยในศาลรับสั่งชำระความฎีกาทรงชำระความนะคะด้วยความยุติธรรมให้ให้สำเร็จไปโดยเร็วอันนี้คือความดีความชอบที่ประกาศไว้ในในตอนที่สถาปนาให้ทรงกรมเป็นกรมหมื่นนะคะ
งานของเสด็จในกรมกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นั้นเนี่ย ถ้าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นธุรกิจ ของท่านก็ได้ เพราะว่าท่านไม่ได้มีแต่เรื่องละครอย่างเดียวอย่างที่คนทั้งหลายทราบ ท่านอาจจะเคยเป็นผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานสองล้อมาตั้งแต่ต้น ท่านมี ทางรถไฟแล้วก็รถไฟที่ท่านตั้งเป็นบริษัทวิ่งจากกรุงเทพไปพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ท่านมีโรงละครมีคณะละครเป็นอันที่สามและในตอนปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านไปทำหน้าที่เหมือนกับอบตเนี่ย ในการบุกเบิกที่ดินที่อำเภอบ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะให้เป็นสถานที่ตากอากาศที่นั่น
ตอนที่เป็นกรมหมื่นสรรพศาสตร์สุภกิจเนี่ยในปีที่ฉลองพระนครในสมัยรัชกาลที่ห้า สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มีการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังครั้งใหญ่นะตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าน้องยาเธอทั้งหลายเจ้านายหลายพระองค์เนี่ยต้องได้รับแต่งเขาเรียกว่ารับปันงานตอนนั้นเป็นกรมหมื่นก่อนนะกรมหมื่นสรรพศาสตร์สุภกิจเนี่ยก็ได้ ทำนะคะปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามทันการฉลองพระอารามจากนั้นแล้วก็พระราชวังบางปะอินพระราชวังสรานรมนะคะก็ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้กำกับดูแลในการสร้างวังต่างๆด้วย
หนังสือย่านการค้าตะวันตกแห่งแรกของกรุงเทพ จากการประพันธ์ของคุณสันสนีวีรสินชัย ได้ระบุเอาไว้ว่า บริเวณถนนรอบสามแพร่ง เป็นแหล่งการค้าที่ไม่ว่าผู้ใดในพระนครยุคนั้น ต้องมาหาซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในย่านนี้ทั้งสิ้น เนื่องจากเพราะถิ่นฐานย่านสามแพร่งแห่งนี้ มีพ่อค้าวานิช พากันมาเปิดห้างร้านเป็นจำนวนมากมาย รายรอบอยู่ทั่วทั้งแพร่งภูธร แพร่งนารา และแพร่งสรรพศาสตร์ ห้างดังๆในสมัยนั้นที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ก็มีห้างแบทแมน ที่ตั้งอยู่ตรงเชิงสะพานช้างโรงสี เป็นห้างที่จำหน่ายเสื้อผ้า แพรพัน อุปกรณ์สารพัดสารพันจากต่างประเทศ และเมื่อกิจการเจริญก้าวหน้า จึงได้ย้ายไปตั้งตึกใหญ่โตโอฬาร อยู่ที่เชิงสะพานผ่านพิภพลีลา ซึ่งต่อมา คืออาคารกรมประชาสัมพันธ์ ที่ถูกเพลิงไหม้ในช่วงเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า และห้าง F. Garrett and Co ของชาวเยอรมัน ที่ตั้งอยู่บริเวณประตูวังแห่งแพร่งสรรพศาสตร์ ห้างแกรเลิตเป็นที่ผลิตและจำหน่ายเครื่องทองรูปพรรณ เพชร พลอย ด้วยฝีมืออันประณีตวิจิตรบรรจง จนถึงกับได้รับการว่าจ้างให้ทำเครื่องประดับของหลวง จำพวกเครื่องทอง เครื่องต้นของพระเจ้าแผ่นดินอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีห้างดังๆของทั้งฝรั่งอังม่อ ชาวจีนโพ้นทะเล และคนแขกเปอร์เซีย รวมถึงห้างของคนไทยอีกหลายห้าง ซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย กาลเวลาผ่านไปในถึงปัจจุบันนี้ ห้างดังๆเหล่านั้นได้เลิกกิจการกันไปหมดแล้ว คงเหลือแต่เพียงห้างวิวิทภูสาคาร ห้างขายเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของคนไทย ที่ได้รับพระราชทานตราสัญลักษณ์พระมหามงกุฎจากล้นเกล้า รัชกาลที่หก กับห้างอ๋องอิ๋วกี้ ห้างที่ขายใบชาชั้นดี ซึ่งมีอายุกิจการนานมาจนถึงทุกวันนี้
แต่เดิมเนี่ยร้านเนี้ยเป็นห้องแถวเล็กๆสามห้อง สมัยก่อนนี้ชาในร้านตัวที่ดังที่สุดเลยเนี่ยนะคะ คือใบชาตาปั้นห่อละสามบาทห้าสิบสุดยอดของใบชาขายดีมาก ลูกค้ามาซื้อชาส่วนใหญ่จะเป็นท่านขุนข้าราชการท่านนายตำรวจ บางทีใส่ชุดแบบเขามารับบำนาญอ่ะ คนโบราณอ่ะเขามารับบำนาญอ่ะบางคนก็อายุต้องหกเจ็ดสิบอะไรแบบเนี้ยเวลาบำนาญออกอ่ะพอรับบำนาญเสร็จต้องเดินมาซื้อชาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีร้านขายผ้าอยู่แล้วอะค่ะจนในที่สุดล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ยดำริที่จะมีการตั้งกองเสือป่า คุณปู่ก็เป็นผู้คิด เอ่อเครื่องแบบของของชุดเสือป่าขึ้นมารวมทั้งเครื่องหมายต่างๆแล้วก็มีโรงปั๊มของตัวเองขึ้นแล้วก็ทูลเกล้าถวายท่านก็พระราชทานให้ว่าเป็นหลวงวิจิตรภัตราภรณ์ซึ่งพี่เข้าใจว่าก็คงจะพระราชทานตราพระมหามงกุฎเนี่ยมาพร้อมกับการพระราชทานพระราชทินนามอันนั้น
นอกเหนือจากนั้น ในย่านสามแพร่ง แหล่งการค้าของบรรดาห้างดังๆในอดีต ปัจจุบันได้กลายสภาพเป็นแหล่งชุมชนของร้านอาหารชื่อดังจำนวนมากมายเข้ามาแทน รวมถึงที่ติดกับถนนอัสดาง ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นย่านการค้าจำพวกเสื้อผ้า อุปกรณ์เดินป่า เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องดนตรี ที่ใครหลายคนรู้จักกันในนามของ ย่านหลังกระทรวง เนื่องจากถิ่นฐานที่ตั้งของร้านเหล่านี้อยู่ที่หลังกระทรวงกลาโหมนั่นเอง อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ย่านสามแพร่งประกอบไปด้วยแพร่งนารา แพร่งภูธร และแพร่งสรรพศาสตร์ แต่ละแพร่งก็มีสถาปัตยกรรมที่ยังคงความโดดเด่น สง่างามอยู่จนถึงปัจจุบัน นอกจากสถาปัตยกรรมอันสวยงาม ย่านสามแพร่งยังมีการดำเนินธุรกิจที่สืบเนื่องกันมายาวนาน คือ การชุบทอง เครื่องดนตรี เครื่องหมายราชการ และร้านอาหารอันขึ้นชื่อ ร้านอาหารที่ยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันก็ยังมี ร้านเสี่ยโป ขนมเบื้องป้าทิพย์ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมองหมู และไม่ใช่เพียงเท่านี้ ใช่ว่าทางชุมชนจะไม่เคยมีกิจกรรมให้คนในชุมชนได้ร่วมกันเลย ที่ผ่านมามีหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ต่างตบเท้าเข้ามาร่วมสร้างกิจกรรมให้ชุมชนดูครึกครื้น เรามาชมกันดีกว่าว่าที่ผ่านมามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนสามแพร่งร่วมใจเป็นหนึ่งจากการรวมตัวชุมชนครั้งแรกในการทาสีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่มาของการจัดตั้งประชาคมการสื่อสารภายในและภายนอกชุมชน ที่มีระบบผู้นำชุมชนเป็นตัวแทนคนในชุมชน รวมไปถึงการเข้ามาของกลุ่มอาสาสมัครและการจัดงานกิจกรรมต่างๆทั้งหน่วยงานราชการและกลุ่ม เอ็น จี โอ อาทิ กลุ่มดินสอสีที่มาร่วมสร้างสีสันให้เกิดขึ้นภายในชุมชนสามแพร่งแห่งนี้ มองในภาพรวมการจัดงานดังกล่าวถือว่าประสบความสำเร็จดี เพราะมีคนมาเข้าร่วมงานมากมาย แต่มองในด้านการพัฒนาชุมชนนั้นอาจยังไม่ใช่การพัฒนาที่ถูกทิศทางเท่าที่ควร เนื่องจากการได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้นำชุมชนบางส่วนก็ได้ทราบว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความต้องการของคนในชุมชนเอง แต่เกิดจากที่หน่วยงานราชการหรือองค์กรเอกชนมาใช้พื้นที่ของชุมชนเพื่อจัดงาน จึงทำให้เล็งเห็นประเด็นการขาดการมีส่วนร่วมของชุมชน นำไปสู่การขาดความเป็นเจ้าของ เห็นสิ่งสวยงามวิถีชุมชนที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแบบนี้ ทำไมเดี๋ยวนี้มันถึงได้เงียบเหงา ไม่ครึกครื้นเหมือนแต่ก่อน และที่สำคัญคุณคุณทั้งหลาย ทำไมยังไม่รู้จักย่านสามแพร่งกันอีกล่ะ เมืองขยาย ชุมชนถูกคุกคามจากหลากหลายปัจจัย ความเจริญเข้ามา คนรุ่นใหม่ไม่เห็นคุณค่าของแหล่งที่อยู่อาศัยของตนเอง อีกทั้งยังมีการย้ายถิ่นฐานเพื่อสร้างครอบครัวใหม่ จึงทำให้ผู้คนดั้งเดิมอาศัยอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นประชาชนที่เข้ามาเช่า เซ้งบ้านต่อ เพื่ออยู่อาศัยหรือทำมาค้าขาย ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือการขาดความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์และรากเหง้าของตนเอง เมื่อคนรุ่นเก่าเริ่มอพยพออกมากขึ้น ทำให้ขาดการสืบสานประวัติความเป็นมา เรื่องราว วิถีชีวิตเปลี่ยนไป เปรียบเสมือนทางแยกที่เกิดขึ้นในสามแพร่งยุคปัจจุบัน
ปัญหาของพวกเราก็คือว่า เอ๊ะเรา ภูมิใจไหมกับการที่เราอยู่บ้านหลังละร้อยปีเนี่ย
อืมอืม
จะมีจะมีสักกี่คนในประเทศไทยที่ได้อยู่บ้านหลังละร้อยปี ในช่วงเวลานั้นน่ะช่วงหลังบ้านหลังละร้อยกว่าปีเนี่ย มันมีน้อยนะที่คนจะได้อยู่บ้านหลังละร้อยกว่าปี แล้วจะทำไงให้ คนในย่านนี้รู้สึก ภูมิใจอ่ะไม่ใช่ว่ามันก็คือบ้าน
อืม
ถ้าถ้าถามคนเก่าๆเลยอ่ะอย่างรุ่นพ่อรุ่นอะไร เดิมๆคนในย่านนี้จะเป็นพ่อค้าอยู่สองสองหรือสามประเภท ประเภทแรกก็คือขายอาหาร สองก็คือแต่ก่อนนี้ย่านนี้มันเป็นย่านเครื่องหนัง
อ๋อ
ด้านหลังถนนตะนาวเนี่ยจะเป็นเครื่องหนังเกือบทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
เอออย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็นพวกคนที่มีอาชีพค้าขายสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีหนำหลวง
ค่ะ
อันนี้ก็จะไปขายของที่สนามหลวงบางคนขายผ้าบางคนขายรองเท้าบางคนก็อยู่ใกล้ๆไงเราก็พอวันศุกร์ก็ไปตั้งร้านกันแล้ว อ่าจะไปตั้งร้านหนำหลวงกันละตอนนั้นหนำหลวงยังไม่ย้ายทุกคนรุ่นพ่อก็รุ่นปู่เนี่ยก็จะไปขายตรงนี้อ่า ก็คือคนที่มีอาชีพในลักษณะนี้เสียส่วนใหญ่และ ริมคลองคลองหลอดเนี่ย
ค่ะ
จะขึ้นชื่อก็แต่ก่อนนี้ขึ้นชื่ออะไร ของเก่าจะซื้อของเก่าต้องมาหลังกระทรวงนะอ่าถ้าไปถามรุ่นพ่อเนี่ยจะรู้เลย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละมันกลายเป็นพวกเครื่องเครื่องทหารปัจจุบันนี้กลายเป็นพวกเครื่องทหาร แล้วก็พวกเครื่องเสียง เครื่องดนตรี มันก็เลย มันก็เปลี่ยนไป ทุกอย่าง มันไม่มีเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าณวันนี้เนี่ย คือคือ เด็กรุ่นใหม่ มันมีเทรนด์ต่างๆที่มันไม่ คือ คือคือจริงๆแล้วบ้านอย่างนี้ มันไม่ได้เชิญชวนให้เด็กรุ่นใหม่อยากอยู่ เด็กที่เคยอยู่ที่นี่จะรู้สึกว่าอยากจะออกไปข้างนอกเพราะรู้สึกว่ามันอึดอัดอะอย่างของผมเนี่ยมันสองห้องมันกว้างใช่ไหม แต่ถ้าลองไปบ้านห้องเดียว บางคนมีครอบครัวเดียว มีลูกคนเดียวยังไม่เท่าไหร่พอลูกสองคนดูยังไม่เท่าไหร่ถ้าลูกยังเล็กพอลูกโตมาแล้วเอาสิบ้านแคบแล้ว อยู่ลำบากแล้วแล้วที่สำคัญคือ พอลูกโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยลูกก็รู้สึกว่าอยากจะไปมีบ้านของตัวเองพอเมื่อไหร่ที่ตัวเองทำได้ก็จะเอาพ่อแม่ ไปอยู่ อ่าแล้วบางครั้งบ้านก็จะหรือบางคนพ่อแม่หลายๆคนที่ไม่ยอมไปอยู่ เพราะ เขาเป็นชีวิตคนเมืองไปแล้ว
อืม
หลายคนมากบางคนไม่ไปเลยนะ มีที่ไปและมีปัญหาเขามีสังคม เขาถึงไม่อยากไปไหนพอจะไปอยู่บ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ย เขาไม่รู้จะคุยกับใครเขารอลูกกลับพอลูกกลับลูกบอกง่วงละ ขอนอนก่อน
อืม
พอเช้ามาไปทำงานก่อนนะอ้าวไม่กินข้าวเหรอเดี๋ยวนี้ไปไม่ทันสุดท้ายเขาจะอยู่กับใคร เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาต๊อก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 เดินไปจ่ายกับข้าวตลาดเนี่ยโอ้ยทักกันไปทั่วตั้งแต่ตรงนี้ยันตลาดเดินกลับมาก็ทักทายนี่คือชีวิตคนเมืองไปละ
อืม
การผ่านมาเรื่อยๆก็ธรรมดาคนเก่าก็ก็เสียชีวิตไปนะครับคนใหม่ก็ ก็ขึ้นมา ก็เป็นเป็นอีกยุคหนึ่งก็เป็นยุคของวัยคนทำงาน นะครับ พร้อมกับ สถานที่ราชการก็เริ่มขยับขยายออกไป ความเสื่อมเอ่อความเสื่อมถอยของเรื่องของการอาหารการกินมันก็เริ่มลงไปตามลำดับเหมือนกัน เดิมเคยมีคนกลางวันกินข้าวเงี้ยเที่ยงมีคนเดินกินข้าวเป็นพันๆนะ เป็นพันๆคนนะครับ
ที่ออกมาจาก
ใช่หน่วยราชการเป็นพันๆคน
หน่วยอืม ค่ะ
มันก็เลยตอนนี้เหลืออยู่ผมคิดว่าหลักหลักหลักร้อยแล้วกัน
อืม
จากเป็นพันๆเนี่ยเป็นหลักร้อยมันก็เสื่อมถอยกันไป คนลูกประชากรรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาก็ออกทำงาน ข้างนอกมันก็เลย เงียบสงบลง รวมถึงการมี ประชากรแฝง
อืมอืม
ประชากรแฝงก็เป็นประชากรที่มาจากต่างจังหวัด มาขายแรงงานมาเป็นอะไรก็ มาเช่าบ้านจากจากจากคนที่เดิมเคยอยู่ก็มาเช่าบ้านมันก็กลายเป็น ตอนนี้ก็เยอะมั่วไปหมดละ
เปลี่ยน
ใช่ครับประมาณนั้นไป
อืม
ส่วนเรื่องอื่นมันก็ คงเหมือนชุมชนอื่นทั่วๆไปแหละที่
อืม
ต่างคนต่างอยู่
อืม
ต่างคนต่างใช้ชีวิต
อืม
แบบ มันเรียกอะไรนะ นั่นแหละชุมชนคนเมืองเก่าจริงๆเป็นอย่างนี้
อืม
เห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะผมพูดตรงๆเลย
อืม
เอาง่ายๆเลยคุณขับรถมาเนี่ย คุณลงมาจอดหน้าบ้านใครคุณก็มีเรื่อง บางบ้านไม่มีรถ ไม่มีรถด้วยซ้ำแต่ก็ห้ามคนอื่นจอดหน้าบ้าน
เอาอะไรมา
เท่าแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่า ความเห็นแก่ตัวหรือความอะไรของของของชุมชนของเมือง มันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
ส่องสามแพร่ง Scan Me See สามแพร่ง สัญลักษณ์นี้คุณสามารถพบเห็นมันได้ตามสถานที่ต่างๆของบริเวณเขตพระนคร โดยเฉพาะย่านสามแพร่ง นี่คือสมุดพกพาเล่มจิ๋วอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า อีบุ๊ก เจ้าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สำคัญของย่านสามแพร่ง รวมไปถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ตั้งแต่ยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งการพกพาเจ้าสมุดจิ๋วเล่มนี้ทำได้ง่ายมาก เพียงแค่คุณหยิบสมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมา ดาวน์โหลดและเปิดแอปพลิเคชันสำหรับสแกนหรืออ่าน คิว อาร์ Code หลังจากนั้นคุณแค่นำไปส่อง คิว อาร์ Code ที่อยู่ในสื่อส่องสามแพร่งของเรา เพียงเท่านี้ คุณก็จะได้รับสมุดจิ๋วเล่มนี้มาครอบครองแบบฟรีๆเป็นที่เรียบร้อย สืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีอันงดงามที่บรรพบุรุษของเราได้เคยสร้างไว้ ฉะนั้นแล้วจงอย่าลืม อย่าลืมที่จะหันกลับมามองอดีต อย่าลืมที่จะหันกลับมาคิดถึงครอบครัว ชุมชนของเรา ชุมชนที่ทำให้เรามีตัวตนอยู่ทุกวันนี้ การพัฒนาย่านชุมชนที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นั้น ไม่ใช่เพียงแค่การอนุรักษ์โบราณสถาน หรือพัฒนาเพียงด้านใดด้านหนึ่ง ควรพัฒนาแบบองค์รวม การพัฒนาควรเน้นในเรื่องของการสืบสานประวัติศาสตร์ชุมชนและรากเหง้าของผู้อยู่อาศัย และมีการสร้างความทรงจำ หรือรำลึกภาพความทรงจำให้เกิดขึ้น เพื่อนำไปสู่การแชร์ความหมายซึ่งกันและกัน ดังนั้น คุณค่าของพื้นที่จึงเกิดขึ้น คุณค่าของสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง มิใช่เพียงแค่คุณค่าทางกายภาพ แต่กลับเป็นความทรงจำที่เรามีต่อสถานที่นั้นๆ